สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดให้ครบๆนะคะทุกท่านได้ไม่พลาดรถราคาเบาๆค่ะ คันนี้นะคะสวยดูดีมีเสน่ห์ราคาถูกค่ะเพียง 58,000 บาทเท่านั้น ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เล่มเอกสารมีพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี 66 นะคะ ต่อได้ค่ะใช้งานได้ปกติด้วย Honda City นะคะ รถปี 04 เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ปกติ แอร์เย็น สีสวย ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กขอบ 15 รถพร้อมขับวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ภายในหุ้มเบาะใหม่หน่อยค่ะทุกท่าน สภาพมีเบาะหน้านะคะ คู่หน้าก็จะมีตำหนินิดนึง ยังไม่ถึงกับขาดนะคะ ก็จะมีตำหนิเบื้องต้นตามนี้เลยนะคะ 58,000 บาทไปตามสภาพค่ะ ท่านใดรับได้ ท่านใดสนใจ ท่านเข้าไปดูรถกันได้แถววัดคลองมะเกลือ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะคะ ติดต่อผู้ขายเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ JK ใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจค่ะ ในวันนี้ JK ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ